สวัสดีครับผมสกายนะครับ <laughs> คลิปนี้นี่ก็จะมาวาดในวันสุนทรภู่นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองวาดพระอภัยมณีกันนะครับ <laughs> บอกเลยว่าถ้าให้ผมวาดนี่คือเดือดแน่นอนครับมาเรามาถึงเราก็วาดพระอภัยก่อนเลยครับนี่ก็วาดทรงกลมแล้วเป็นหัวนะครับนี่แล้วก็วาดลูกตาอย่างนี้เลยครับผมจะวาดให้หล่อครับอันนี้คือปากนะครับแล้วก็คิ้วนี่ <laughs> โคตรเฟี้ยว แล้วนี่ก็คือหูนะครับอ่าค่อยๆวาดตามนะภาพมันอาจจะยากนิดนึงนะอย่าใส่ใจเนี่ยเดี๋ยวผมลบตาก่อนมันไม่สวยครับมันไม่หล่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามามามา เดี๋ยวเพื่อนๆจะแซวครับนี่ระดับนี้มันต้องเนียบ อ่าเนี่ยพยายามโค้งนะครับแหมโค้งแบบรูปถ้วยครับ อืมดูเนี่ยท่าทางของพระอภัยของผมนี่คือค่อนข้างจะหยิ่งนะ <laughs> โอ้โหดูสีหน้าก็รู้แล้วว่าหยิ่งอ่าแบบหยิ่งอย่างหยิ่งทรนงครับแต่ข้างในนี่บอกมีไก่ <laughs> นี่แล้วนี่ก็คือมงกุฎนะนี่จะเรียกว่าอะไรอะที่คาดหน้าผากครับ นี่ทัดหูหน่อยอ่านี่ผมวาดเป็นลายไทยเลยนะสุโก้ยมาก นี่ประมาณนี้ครับค่อยๆวาดนะแบบเนียบๆ detail ผมค่อนข้างจะจับเต็มนิดนึงนะครับอ่า <laughs> นี่เติมไปครับ ปึ๊บโค้งๆค่อยๆนะไม่ต้องรีบ งานนี้คืองานหยาบครับ <laughs> อ่านี่คือทรงผมนะครับ อ่านี่เติมผมหน่อยนี่ประมาณนี้ แล้วก็จะมีการรัดจุกนะ นี่ ตรงนี้เป็นที่รัดจุก แล้วก็จะคล้ายๆเหมือนกับเป็นชฎาตรงหัวเลยนะ อันนี้ผมเติมลายอ่า นี่เติมไปครับ แล้วก็เหมือนกับเป็นชฎาครับแหลมๆเป็นยอดฟวบ นี่ โอเค ตอนนี้เราก็ได้หัวของพระอภัยนะครับ อ่านี่เหลาหน้ากลมๆเกลี้ยงๆสวยๆเท่ๆเฟี้ยวๆจากนั้นก็นี่ก็คือ body นะครับอ่าร่างทรงเป็นตรงๆเลยครับแล้วก็นี่แขน ก็สัญลักษณ์เอกลักษณ์ของพระอภัยก็ต้องเป่าเป่าปี่นะครับนี่มือจับเป่าปี่ อ่าตรงนี้คือเครื่องประดับนะครับคล้องที่แขน แล้วก็นี่ครับปี่ พูดนี่นี่ประมาณนี้ปี่ก็วาดนี้นะกลมๆหน่อยครับแล้วก็ออกมาเป็นท่อนเป็นคล้ายๆแตรนะนี่แต่แต่เป็นเป็นปี่นะนี่เติมลายหน่อยลายตัว เอส ลายหากินนะ <laughs> นี่ สวยงามอ่ะ เป็นไงครับวาดยากป่ะครับ อ่าสำหรับมือใหม่อาจจะวาดยากนิดนึงนะอันนี้ต้องให้มือเก่านะครับมือเก่าเช่นผมเนี่ยยังพอวาดได้วาดได้อยู่นะ <laughs> อันนี้ก็คือวัดเข็มขัด นี่เติมสะดือหน่อยสะดือจุ่นนิดนึง อ่า จากนั้นก็นั่งท่าแบบสบายชิวๆเลยนะครับนั่งไขว่เลย นี่อันนี้คือขานะครับแล้วก็นี่คือตีน นี่เติมนิ้วไป อ่า เนี่ยประมาณนี้ขานั่งไขว่ แล้วนี่ก็ขาอีกข้างหนึ่ง เฟิบลงมา โอเค วาดนิ้วไปอ่าแล้ว ตรงนี้แหละแล้วก็เติมขนหน้าแข้ง นี่สวยสมจริงมาก โอเคเดี๋ยวเติมตรงนี้หน่อยทรงผมให้มันโต้ลม นี่พระอภัยมณีโคตรเท่ <laughs> ดูดูนั่งท่านี่โคตรชิลครับมาเดี๋ยวผมเติมกระโถนแถมกระโถนให้ อันนี้คือกระโถนครับ อ่า พระอภัยนี้นี่เวลามันเป่าปี่มันขาดไม่ได้ครับต้องมีกระโถนแล้วก็มีงูแผงคอออกมา นี่เดี๋ยวผมขอ วาดให้งูมันแบบดิ้นดิ้นออกมาหน่อยนี่งูของผมนี่โคตรจะผอมเลยนะครับ <laughs> นี่มีแผงคอแล้ว อ่าต่อไปก็วาดหัวงูครับ ตาวาดตาเลยครับนี่ตา ตาของงูผมนี่โคตรโคตรจะเดือดอะ แล้วก็นี่ปากนะครับยิ้มยิ้มหน่อยแลบลิ้น แลบลิ้นสองแฉกนี่ นี่เป็นไงครับ นี่มันกำลังแดนกับปีของพระอภัยนะเติมคิ้วหน่อยโคตรเท่ <laughs> นี่ มาต่อไปเราก็ขาดนางเอกไม่ได้ครับนั่นก็คือนางเงือกนั่นเองครับอ่าเราจะมาวาดนางเงือกครับน้องนาง น้องนางชู้ของพระอภัยนะครับ ต้องเรียกว่ากิ๊กดิ กิ๊กพระอภัยคือ นางเงือกนั่นเองนี่วาดตานางเงือกแบบสวยๆนะครับ นี่ตาจุดๆเติมขนตาหน่อยครับจะได้สวยมุ้งมิ้งนี่ จากนั้นก็คิ้วครับ อ๋อกำลังนั่งฟังปาก สวยงาม ตอนนี้ทุกคนนี่สยบต่ออ่าเสียงเสียงปี่ของพระอภัยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะไพเราะนะขนาดงูงูยังออกมาเต้นเลยครับ <laughs> อันนี้ก็คือทรงผมนะครับทรงผมด้านหน้าของนางเงือก นี่ปัดขึ้นเลยครับ ตามแบบอ่าได้แรงบันดาลมาจากอ่าได้แรงบันดาลใจมาจากคลื่นลมนะอ่าคลื่นทะเลอะไรประมาณนี้ครับนี่ นี่ทรงนี้เลยครับสวย เดี๋ยวจะขอเติมให้มันยาวนิดนิดนึงอืม อย่างเฟี้ยว อ่ะต่อไปเราก็ร่าง body ครับ นี่ ก็ขึ้นชื่อว่านางเงือกครับ ครึ่งบนก็เป็นคนนะครับ ส่วนครึ่งล่างนี่ก็คือเป็นเป็นปลานั่นเองนี่หางปลา อะโจ๊ะไปเป็นไงล่ะครับ หางปลา สวยเนี่ยโค้งสวยๆหน่อยนะครับอ่าค่อยๆบรรจง เราจะได้งานที่ปานี่ที่สุด แล้วนี่คือตุ้มหน้าอกนะครับอ่า หน้าอกก็จะครอบด้วยเปลือกหอยนะนี่เปลือกหอย อ่าจะได้สมฉายาว่าเป็นนางเงือกจากท้องมหาสมุทรครับ มหาสมุทรแอตแลนติก <laughs> นี่ชาวเซลหน่อยอย่างเท่แล้วก็เติมทรงผมครับ ผมยาวหน่อยครับ จะได้สวยนี่เป็นไงเล่า อ่า ก็ประมาณคร่าวๆครับเราก็จะได้น้องนางเงือก เดี๋ยวเรามาวาดฉากกันครับ เพราะว่างานนี้นี่ผมมาแบบจัดเต็มนะ ไม่ได้มาเล่นเอาฮานะครับ นี่ผมมาแบบเดือดๆเลยนะ ปกติผมไม่ค่อยวาดฉากนะขี้เกียจวาดนะ แต่งานนี้ต้องจัดหน่อยครับ นี่วาดให้มันแบบอยู่ในเกาะครับ อยู่บนเกาะ เกาะอยู่บนซอก อ่า นี่ซอกเกาะ อยู่บนหินผาอะไรสักที่หนึ่งนะกำลังติดเกาะอยู่ ปูมแล้วก็คลื่นซัดกระแทกเปี้ยงเนี่ยมันจะเป็นนี่คลื่นนะครับ นี่คลื่นคลื่นซัด และนี่คือน้ำน้ำทะเล มา ตรงนี้ก็อีกตัวหนึ่งครับแถมให้ครับ นั่นก็คือผีเสื้อสมุทรนั่นเองครับ ขาดไม่ได้แล้วนี่ก็คือนางเอกของเรื่องนะครับ มา แบ่งครึ่งนิดนึงนะครับ จะได้รู้ว่าตรงไหนคือเส้น balance ครับอันนี้คือจมูก อ่า จมูกโตๆหน่อยครับ เพื่อจะได้ดูความอลังการทรงเสน่ห์ของยักษ์นะครับ นี่ผมจะวาดยักษ์ให้สวยที่สุดครับ จะเรียกว่าเป็นไททันก็ ก็ได้นะมีปราณเลยครับ <laughs> นี่ตา แล้วก็คิ้วหนาๆหน่อยครับ จะได้ดูเป็นยักษ์สมจริง อืมทรงเสน่ห์โคตร ผีปีเป็นผีเพื่อสีผีเสื้อสมุทรเป็นอ่าผู้หญิงครับ ก็ต้องเติมนี่หน่อยครับ อ่า เติมขนตาครับ ให้มันแหลมๆสวยๆวาดปาก ปากกว้างๆนิดนึงครับ อ่า แล้วก็เอ่อเติมริมฝีปากนี่ นี่ ปากหนาๆหน่อยทรงเสน่ห์ครับ แล้วนี่คืออ่าเขาเรียกว่าอะไรรอยสัญลักษณ์ของยักษ์มันนะครับ นี่ อืม โอเค เติมหูไป อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่คาดผมนะครับ ฟืบอ่า วาดเป็นดอกใบบัวครับ แล้วก็ทัดหูสวยนี่ประมาณนี้ อ่า ก็เติมลายไทยไปครับ นี่ลายไทยเป็นลายดอกบัวครับปึ๊บปึ๊บ อ่ นี่คือนี่คือลายไทยสายลวกนะครับ <laughs> แล้วก็เติมทรงผมเท่ๆไปครับหยิกๆหน่อยเฟี้ยว จะได้ดูมีความต่างครับ โอเค จากนั้นเราก็มาวาด body ครับ ก็จะตัวใหญ่ๆเลยนะ เป็นไททันนี่ แล้วก็ ตรงนี้ผ่ากลางนะครับ แล้วก็หน้าอกครับ ตุ้ม นี่มาหืบมาครับ โอ้โห นี่คือ นี่คือแตงโมเลยนะ แล้วก็วาดแขน นี่ แขนอยู่นี่กำลังเท้าสะเอวเหมือนกันครับกำลังจะมาเต้น อือหือ สวย ก็ประมาณนี้ครับ นี่สะดือจุ่นนะครับอยู่นี่ อ่า แล้วก็วาดเกาะอก ปุ๊บ อ่า นี่ ปุ๊บ นี่หน้าอกอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใหญ่หน่อยให้มันดูเป็นแตงโมครับปึ๊บ อืมนี่ มันจะดูแล้วน่าสะพรึงครับ <laughs> อันนี้เติมแผงคอย่นๆนิดนึง แล้วก็มีเนี่ยที่คล้องแขน อ่า สวย โอเค เฟี้ยว นี่ เนี่ยภาพโคตรได้อารมณ์ครับ ทุกคนต่างจะมาอ่าฟังพระอภัยมณีเป่าปี่นะครับ <laughs> อย่างเท่ มา ผมก็แหม ลืมไปนิดนึงครับ ให้มันครบองค์ประกอบนะครับ เดี๋ยวผมวาดดวงอาทิตย์ นี่ ดวงอาทิตย์ยิ้มแฉ่งก่อนครับ จะได้รู้ว่านี่คือตอนกลางวันนะเว้ย เนี่ย ฉายแสงนิดนึง มา เดี๋ยวแถมตรงนี้ให้ละกัน ตรงนี้มันดูโล่งๆอ่ะ วาดปลา ปลามานอนขึ้นอืดครับ ฟังเพลงพระอภัยแล้วทนไม่ไหวครับ มานอนอืดดีกว่า <laughs> ตาเหลือกเลยครับ เออ โอ้โห สมบูรณ์แบบ perfect ครับ ใบหน้าพระอภัย หล่อเหลาจนเหล่เอาเรื่องด้วย blush on ลูบหน้าให้ด้วยตีนให้เนียนเหมือนใช้ซันไลต์ล้างหน้าด้วยครีมเบส เครื่องประดับแวววับทองคำอลาม แต่ดันใช้สี yellow แบบง่ายๆ แต้ม blue ให้เฟี้ยวเฟี้ยว กางเกงใช้ red แดงแรงฤทธิ์ผมพระอภัยดำขลิบมืดมิดเหมือนอนาคตที่ติดเกาะล้างกับสองสาวทรงเสน่ห์นางเงือกผิวน้องนั้นช่างงามใสดั่งแสงแปซิฟิกเหนือด้วย blush บางๆ เพิ่มความนวลของผิวเหมือนว่ายบนหาดทรายมหาสมุทรอาร์กติกด้วย sand ผมของน้องนางเงือก โดนใจชายหนุ่มจนหัวใจแทบละลายด้วย orange ใช้ pink โชว์อึมอวบอิ่มแน่นอก ปาด yellow green ให้พลิ้วเหมือนแหวกว่ายท้องทะเลแห่งแอตแลนติสละเลง viridian สีเขียวให้ใสเหมือนทะเลที่อุดมสมบูรณ์แห่งท้องมหาสมุทรเพิ่ม eye shadow purple นางเงือกหนังหน้าจะดูไม่จืดอีกต่อไป ปัดแก้มให้แดงระเรื่อ มีน้ำมีนวลด้วย hot pink ใช้ red เพิ่มความเซ็กซี่ให้ริมฝีปากน้อยๆดูอวบอิ่ม ผีเสื้อสมุทรผิวละมุนดั่งช็อกโกแลตด้วย brown ย้อมให้ผิวพรรณสีแทนแดนสยามสวยงามใช้ครีมเบจผมหยิกย้อยเข้ารูปเฟี้ยวเงาะด้วย red brown เครื่องประดับทองคำแต่เงาด้วย yellow แบบง่ายๆ เสื้อผ้าใช้มาเจนต้าเข้ากับผิวพรรณผุดผ่องได้เซ็กซี่ เพิ่มอายแชโดว์ purple ให้ความมั่นใจว่าสวยเกินร้อย ปัดแก้มให้ soft ความน่ารักจะเพิ่มพูนดั่งขนมหวานหน้าหยิก ริมฝีปากทรงเสน่ห์ หนาเซ็กซี่ด้วยลิปมัน red โอ้โห สมบูรณ์แบบ